สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมขุนแผนบ้านกร่างนะครับ ขุนแผนบ้านกร่างทรงพลใหญ่ องค์นี้มีคราบกรุนะครับ มีเม็ดแร่ เนื้อแห้ง มีความเก่าเป็นธรรมชาติ ผิวเนื้อสูงต่ำไม่เท่ากัน สูงสูงต่ำต่ำ มีความแห้ง มีความเก่า โดยเฉพาะเม็ดแร่นะครับเนี่ย เม็ดแร่ กล้องไม่ค่อยชัด เม็ดแร่ผลมาตามเนื้อ เม็ดแร่ผุดมาตามเนื้อนี่ครับเนี่ย ผิวเนื้อไม่เสมอกัน นี่เม็ดแร่ เม็ดกรวดทราย มีความเก่าสมอายุครับองค์นี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังครับ นี่ครับ ด้านหลัง มีความเก่า มีความสมบูรณ์ ปกติสวยขนาดนี้ไม่ค่อยเจอนะครับเนี่ย ส่วนใหญ่จะแบบที่มีผ่านการใช้มาแล้ว แต่วันนี้ผิวพระยังไม่เปิดครับ แต่ก็เป็นพระที่ดูง่าย มีความแกร่ง มีความแข็งของเนื้อแล้วครับ เนื้อดิน นี่ครับ เนี่ยรอยบิ่นครับ ด้วยความที่เนื้อแกร่งนะครับเนี่ย รอยบิ่นเนื้อจะเป็นหินอยู่แล้วครับเนี่ย รอยบิ่น และมีเม็ดกรวดทรายขึ้นบางเบาครับ เพราะว่าเนื้อพระยังไม่เปิด องค์นี้เก่าครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับ ด้านข้าง ไม่ทราบว่าจะมองเห็นหรือเปล่า นี่ครับ ด้านข้าง มีความเก่า มีความแห้ง ส่วนใหญ่พระเนื้อดินเนี่ยจะมีส่วนผสมของเนื้อว่านนะครับ ผสมว่าน ดินผสมว่าน ฉะนั้นจะมีความมันความแห้งในเนื้อ นับว่าเป็นพระดูง่ายอีกองค์นะครับ ผมก็มีองค์เดียวนี่แหละครับที่เอามาโชว์ครับ มีความเก่าความแห้ง แล้วก็ยังมีเม็ดกรวดทราย มีดินขี้กุ อันนี้ดินขี้กุครับเนี่ย ดินขี้กุ อันนี้แข็งนะครับเนี่ย แข็ง ดินขี้กุมีความแห้ง เนื้อพระนี่จะสูงๆต่ำๆนะครับ เนื้อจะไม่เสมอ ถ้าเนื้อเสมอกันเนี่ยแสดงเป็นพระทำใหม่ อันนี้มีความเหี่ยวความย่น มันผิวคนแก่แล้วครับ พระเก่า มีความเหี่ยวความย่น หูตากระพริบครับ มีหูมีตา มีจมูก มีปากฮะ พระนี้คมชัดลึกครับ นับว่าพระดูง่าย น้อยครั้งที่เราจะเจอพระองค์ที่สวยนะครับ องค์นี้สวยสมบูรณ์ มีความแก่ความเหี่ยวความย่น เม็ดแร่กรวดทราย ผิวพระสภาพยังไม่เปิดครับองค์นี้ยังไม่เปิด พระขุนแผนทรงพลใหญ่ หาดูยากครับช่วงนี้ เนื้อพระจะสูงๆต่ำๆนี่ครับ ขี้กุยังมีครบนะครับขี้กุยังมีครบ นับเป็นพระดูง่ายครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านอีกข้างอีกด้านหนึ่งนี่ครับ มีแร่เม็ดกรวดทราย กล้องไม่ค่อยชัด แล้วก็ด้านหลัง ดูด้านใต้ครับ ใต้ฐานนี่ครับ สภาพที่เป็นพระดูง่ายครับ พระเก่ามีความเหี่ยวความย่น แต่ยังไม่ผ่านการใช้งาน ผิวผ้าเลยไม่เปิดครับผิวผ้ายังไม่เปิด ชมด้านหน้ากันอีกครั้งครับ หาชมยากครับชั่วโมงนี้พระสภาพนี้พระเก่าครับ พระเก่าพระโบราณ พอที่ได้มาก็เอามาโพสให้ดูเลยครับ ช่วงนี้พระกูกำลังมาแรงครับพระกูมาแรงช่วงนี้ครับ ความเก่าความแห้งความเหี่ยว ทรงพลใหญ่ สนใจเข้ามาแวะชมกันได้ครับ นานๆ เราจะมาโพสต์อยู่สักครั้งหนึ่ง ครับ พระทรงพลใหญ่กรุวัดบ้านกร่าง สุพรรณบุรี ดูดินกรุครับ ดูด้านหลังครับ ดูพระต้องดูนานๆ ครับ ใจเย็นๆ ครับ ความแห้ง ความเหี่ยว ความย่น ส่วนราคาเนี่ยเรายังไม่ทราบครับ เพราะว่าไม่ได้ติดตามพระขุนแผน วันนี้เรามาดูพระแท้ก่อนครับ เอาละครับ คลิปนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นพระมเหศวรครับ เดี๋ยวอาจจะเป็นพระมเหศวรชินเงินนะครับ แค่นี้ คลิปนี้จบไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ